ลูก <laughs> ลูกสาวผมน่ารักจัง แก้มนี่นะอย่างนุ้ยเลยครับแม่ แต่ตอนที่กล้าไปอุ้มเขานะครับเหมือนกับผิวเขายังย่นๆอยู่แต่แม่ดูนี่นะ นี่ผมดกมาก
เหมือนกล้านะสิตอนเกิดนะผมก็ดกนะ
อ๋อเหรอครับ
ยาค่ะคุณแม่
ใจลูก
คุยอะไรกันอยู่คะ
อ๋อนี่นุช กล้าน่ะเขาได้ลูกสาวแล้วนะวันนี้
อ้าวเหรอคะ
อืม
โหทำไมไม่บอกนุชบ้างดีใจด้วยนะคะคุณพ่อกล้า
ขอบคุณมากนะนุช
แล้วคุณตั้งชื่อยังคะ
โอ้ จริงๆผมก็ตั้งไว้หลายชื่อเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายรุ้งเขาจะเลือกชื่อไหน
อ้าว คุณไม่เป็นคนเลือกชื่อเองเหรอลูกสาวคุณแท้ๆ
จะให้ทำไงได้ยังไงผมก็ต้องยอมรุ้งเขาอยู่แล้ว
<laughs> นี่ แล้วอย่างเงี้ย อีกหน่อยกล้าก็ต้องขออนุญาตแม่รุ้งพาหลานมาให้แม่อุ้มน่ะสิ <laughs> แล้วเขาจะอนุญาตให้หลานมาบ้านนี้ไหมล่ะลูก
ผมก็ต้องมาสิครับแม่ แม่เป็นย่าของหลานนะยังไงแม่ก็ต้องได้เจออยู่แล้ว เดี๋ยวกล้าไปขอรุ้งเอง
<laughs> นี่แล้วทำไมกล้าน่ะไม่จัดการแต่งงานกับแม่นุชให้มันเป็นเรื่องเป็นราวล่ะ มันก็มีลูกกันเองเลย
กล้าเขาทำให้หนูเหมือนเป็นเมียไว้คอยใช้งานอะ นุชยินดีจะดูแลคุณแม่นะคะ แต่ตอนนี้กล้าเขาก็หย่าแล้วอะ แต่เขาไม่เคยคิดจะจดทะเบียนหรือแต่งงานกับนุชเลย มันทำให้หนูรู้สึก แย่มากๆเลยอะค่ะ อย่างนี้อีกหน่อย ถ้าเขามีผู้หญิงคนอื่น เขาก็คงจะไล่หนูออกไปจากบ้านนี้
ใจเย็นๆนะลูก ไว้เดี๋ยวแม่เนี่ย จะลองคุยกับกล้าเขาดู นะ ใจเย็นนะลูก
เราว่า จริงๆแล้วที่เราอยู่กันแบบนี้มันก็มันก็ดีอยู่แล้วนี่ เนาะ
แบบนี้ แบบนี้คือแบบไหนอะคะ แบบที่ให้นุชต้องคอยเป็นเมียรับใช้คุณอย่างเดียวแต่ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลยงั้นเหรอคะ
ไม่เอานะ
ขอโทษค่ะคุณแม่
นี่ ที่กล้าทำกับแม่นุชเนี่ย มันก็ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะลูก แม่เองก็รู้สึกผิดกับเมียแกทั้งคู่ แต่ว่า ตอนนี้กล้าก็มีแค่แม่นุชเพียงคนเดียว แม่เองจะตายวันตายพรุ่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ไม่เอาไม่เอาสิแม่อย่าพูดแบบนั้นได้ไหมครับ แม่ยังอยู่กับกล้าอีกนานนะ
ถ้าแม่ตายไปเนี่ย แม่ก็ห่วงแต่กล้าคนเดียวเท่านั้นแหละ กล้านะควรจะแต่งงานกับแม่นุชเขาซะ เขาจะได้มาคอยดูแลกล้า เขาเองเนี่ยเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งเมียของกล้า แล้วเขาก็ดูแลแม่ดีมากๆด้วย กล้าเองก็รักแม่นุชไม่ใช่เหรอ ถึงขนาดไปยอมหย่ากับเขา แล้วกล้าจะมัวรออะไรอยู่แล้วลูก ทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อย ก่อนที่แม่จะตายนะลูก
อะไรคะ
ถ้าผมทำให้นุชต้องเสียใจ ผมขอโทษนะ
นุชไม่เคยโกรธกล้าเลยค่ะ นุชแค่น้อยใจอะ
งั้น ไว้หาเรื่องดีๆแล้วเราไปจดทะเบียนกันไหม
กล้า
ส่วนเรื่องงานแต่งเนี่ย
ไม่เป็นไรเลยค่ะ นุชไม่เหลือใครแล้วอะ คุณเองก็ต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วย ไหนจะต้องส่งเสียลูกและคุณลุงอีก เก็บเงินไว้ใช้ที่จำเป็นดีกว่านะคะ แค่เราไปทำบุญด้วยกันที่วัดก็พอ
คุณเป็นคนที่เข้าใจผมดีจริงๆ ผมขอบคุณนะ
นุชบอกแล้วไงคะ ว่าคุณมีค่ามากที่สุดในชีวิตนุช นุชรักคุณนะคะ
ผมก็รักนุช
เอกสารสำคัญการจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้คุณทั้งสองคนจงมีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ไปไหนคะ ไปไหนคะ ไปไหนคะ ลูกอ้อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะนะ เดี๋ยวแม่ออกให้ก้อย มา พร้อมนอนยังคะ พร้อมนอนยังคะจ้าเอ โอเคหนึ่งสองสามอืม ฝากด้วยจ้ะ
รับพรนะโยม สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
กล้าคะ พรุ่งนี้คุณไปเยี่ยมลูกใช่ไหมคะ
จ้ะ นัดรุ้งไว้แล้ว
แล้ว คุณบอกคุณรุ้งหรือยังคะ ว่าเราจดทะเบียนกันแล้ว
ยังไม่ได้บอก ผมแค่รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรที่รุ้งเขาจะรู้หรือไม่รู้ ยังไงมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเราอยู่แล้ว
เหรอคะ นุชอยากบอกข่าวดีอะค่ะ คือว่าเราสองคนนุชกับกล้า เราแต่งงานกัน แล้วก็จดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วค่ะ